สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆเด้อครับพี่น้อง โอ้โห คุณหมอหายแล้วครับนี่ คุณหมอหายไปตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับนี่เมื่อท่านกลับบ้านเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้จะมาตามหากันครับนี่ ตามหาคุณหมอตั้งแต่เช้าแล้วครับนี่ ฟูฟู ปกติน้องก็สิมาอยู่แถวนี้นะครับนี่ สิมาอยู่แถวหลุมศพน้องลายนี่ นะครับ โมเมนพี่เหลือมคาบไปแล้วบ่นี่ ฟูฟู ฟูฟูอยู่ไหนเอ่ย ได้ยินเสียง ฟูฟู โอ้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วพี่น้อง คุณหมอ เอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ครับนี่อยู่นี่มาแล้วลูก ออกมานี่มา มาเร็วมาลงมา ปลาแถวนี้น้องมักมามามาหาหนูหานกครับนี่ นกหนูหลาย คุณหมอมาเร็วมาลงมาคุณหมอมามาลงมา มาเร็วมามา มาลงมา งูหลายได้ครับพี่น้องแถวนี้นะ งูเห่างูเหลือมแล้วก็ไอเหี้ย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ หมอไปย่านบอกคุณหมอ มาลูกมาออกมาเร็วมา มาเร็วมาเร็วมาเร็วอุ้ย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  มาเร็วมามา มาเร็วลูกมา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  มาเอานี่มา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  มาเอานี่มามามาเร็วมา มาเร็วมาเร็ว <laughs> นี่ครับ ตามหาคุณหมอแต่เช้าครับ ไป ออกมาเร็ว ออกมาลูกมามาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปกลับบ้านไปไปกินข้าวไปเร็วฮะ นอนแหละนอนแล้วนอนแล้ว เดี๋ยวเป่าแตนไปอุ้มเอาก่อนครับ คุณหมอบอกออกมาครับนี่ เดี๋ยวจะเอานี้หล่อ เอานี้หล่อคุณหมอก่อนครับนี่ มาลงมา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับหิวหิวแสดงว่าหิวครับนี่ โอ้ของปลอม มันหมดแล้วกินหมดแล้วไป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 กินข้างในดีกว่าลูกไปมีอยู่มีอยู่เยอะแยะเลย ฮะไป ไปไหม ไปไหมไป ไป ไป ไปไหมลูก ไปไหม ออกมาตั้งแต่ตีสี่ครับนี่ มามาเที่ยวตั้งแต่ตีสี่เลยนี่ หืมนะลูก นี่ เขาชอบมาอยู่แถวหลุมศพน้องไร่นี่ครับ หืมเดี๋ยวลูกไป จะพาเขาบ้านก่อนครับ คุณหมอ จะมาแต่งเขาอุ้มเอาก่อนเอ้ยเอ้ย โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปกลับบ้านเขา อุ้มกลับบ้าน ไม่กลัวงูอะคุณหมอนี่ไม่กลัวงูเลยนะเนี่ย กอดไว้กอดไว้ อ่ามาแล้ว ถึงบ้านเราแล้ว ถึงบ้านเราแล้ว โอ้ หืม หืมหืม อืม สวัสดีกันสวัสดีตอนเช้าๆกันลูก สวัสดีค่ะก่อนแล้ว หืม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  ไป เดี๋ยวปล่อยน้องก่อนครับ ปล่อยไว้อยู่นี่ดีกว่า นะต้นไม้ที่ประจำของคุณหมอ <laughs> โมโหอะไรครับนี่หรือยังไงรับเล็บนี่ นี่ ไปปีนต้นไม้ไปลูกไปไปไปปีนต้นไม้ไปไป คุณหมอ อ่ะอาบแดดก่อนนะ เดี๋ยวจะพาแม่มาเอาเข่าให้กินครับเนี่ย ไปไปขึ้นต้นไม้กันลูกปีนต้นไม้ให้พี่น้องเบิ่งหน่อยไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วปีนต้นไม้ให้เขาเบิ่งหน่อยไป ไปเร็วไปไปเร็วไปเร็ว เอากินมาได้แล้วนี่ไปปีนต้นไม้ไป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  ปีนต้นไม้ก่อน <laughs> มาปีนต้นไม้เอาเร็ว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  เร็ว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  ที่ประจำของเขาครับนี่ ชอบมากครับแต่ละเมื่อก็จะมานั่งอยู่มาเล่นอยู่แถวนี้แหละครับ ต้นไม้ต้นต้นก้ามปูครับพี่น้อง ต้นก้ามปูก็สิมีเป เปนัง ผมไม่ดีครับนี่ บรรยากาศดีแถวนี้ ครับที่ประจำของเขา เขาสิมานั่งมองนี่สิมีนกครับ นกกวัก นกอีลุ่มแถวนี้ครับนี่ นกกระยางมันสิมาชอบกินปลา คุณหมอก็สิมาแอบจ้องเบิ่งแถวนี้แหละครับ ไปก่อนไปก่อน อืมมาแล้วครับพี่น้องบ่แตงก็มานั่งนะ ตามมาแล้วครับ กลับบ้านมาเร็วลูกมา รอครับรอแม่แม่อาบน้ำอยู่นี่ เดี๋ยวก็แม่ก็สิเอาอาหารให้ครับ เข้าบ้านละ ไปเร็วไป อ่า กลับบ้านไปลูกไป ไปแล้วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแตนกับคุณหมอนำเด้อครับผม ขอบคุณครับ